สวัสดีครับบายใจนะครับ วันนี้เราจะพามาชม Vios นะครับ เป็น Vios ปี 11 นะครับ รถสีบรอนซ์คุณลูกค้าเลือกที่จะทำเบาะสีครีมนะครับ สีครีมสลับดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ สีครีม ฮะสลับดำนะครับ เดินด้ายตะเข็บคู่ครับ สวยงามหรูหรามากเลยครับคันนี้ ครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน นะครับ นี่ครับครีม สลับดำตะเข็บคู่นะครับ ในส่วนของเบาะหลังครับ นะครับ สวยครับ หรูหรา ครับ ในส่วนของพื้นนะครับ ในส่วนของพื้นเนี่ย คุณลูกค้าเลือกที่จะทำ พื้นหนังนะครับ เดินตะข่ายสีดำนะครับ หนังสีดำตะข่ายสีดำนะครับ เดี๋ยวชมด้านนู้นครับ หนังสีดำตะข่ายสีดำ นะครับ ด้านหลังนะครับ มีกระเป๋าให้ทั้งสองด้านนะครับ ครับ สวยงามลงตัวมากครับคันนี้ สนใจนะครับ ติดต่อ Facebook บายใจหุ้มเบาะหนังนะครับ Line ID กัน GUN นะครับ GUN 6352 สายด่วนเลยครับ 088 0088 503 ครับผม ขอบพระคุณครับ จาก บายใจครับ